สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกร พบกับ channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมในด้านการงานการเงินสุขภาพของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนมีนาคม 2562 ค่ะ สำหรับเรื่องราวของความรักนะคะได้ทำเป็นคลิปเจาะลึกเรื่องราวความรักล้วนๆออกไปแล้วแยกออกไปนะคะยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักเลยนะคะลัคนาคือตัวตนของเราเลยล่ะแต่ถ้าท่านใดตอนนี้ยังไม่ทราบลัคนานะคะแต่มีเวลาเกิดเข้าไปใน Google เลยค่ะเขาจะมีเว็บไซต์ให้เราคำนวณหาลัคนา แต่ถ้าท่านใดนะที่ไม่มีเวลาเกิดที่แน่นอนก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดนะคะเพราะการทำนายพยากรณ์แบบนี้เป็นเพียงภาพรวมองค์รวมทิศทางที่จะเกิดขึ้นนั้นๆนะคะไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใด ราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ เอาล่ะเข้าเรื่องของเราเลยนะคะต้องบอกว่าขอเท้าความนิดนึงนะคือตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยดาวราหูเนี่ยได้ย้ายไปนะซึ่งจะมีคือการที่ราหูย้ายครั้งนี้มันจะส่งผลกับชาวมังกรในเรื่องนึง คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะความรู้สึกเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะจะต้องเป็นเดือนช่วงนึงเอาง่ายๆว่าช่วงเดือนการราหูย้ายคราวนี้ชาวมังกรโดยภาพรวมเนี่ยต้องเป็นคนที่มีสติมากๆนะคะและที่สำคัญก็คือต้องคิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลนะไม่หาเรื่องวุ่นวายอะไรก็แล้วแต่มาใส่ตัวนะอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราก็อย่าไปยุ่งนะคะแล้วก็พยายามไม่สร้างศัตรูนะคะต้องพยายามมีสติแล้วก็รอบคอบนะคิดอะไรพยายามคิดอะไรก็แล้วแต่ให้เป็นตรรกะมีเหตุมีผลนะคะเป็นอยู่ในทิศทางของความเป็นจริงนะผูกมิตรมากๆสร้างมิตรอย่าไปสร้างศัตรูนะคะ แล้วก็พยายามหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเขาเรียกว่าทำใจให้เราเหมือนกับ ร่มเย็นนะคะจะทำให้คุณ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเรียกว่าพยายามทำกุศลเยอะๆนะทำให้เรามีความสุขทำให้ใจเราคิดเป็นบวกนะแล้วก็เป็นการต่อยอดบุญของเราด้วยเพราะว่าการที่ราหูย้ายคราวนี้อาจจะทำให้ชาวมังกรหลายท่านรู้สึกขุ่นมัวง่ายหรือว่าเจ้าอารมณ์ไปนิดนึงนะคะ แต่ทีนี้ต้องบอกว่าพอในเดือนมีนาคมนี้ในเดือนนี้เนี่ยนะคะเดือนมีนาคมนี้เนี่ยจะเป็นเดือนหนึ่งที่ดาวพุธเนี่ยนะคะโคจรไปอยู่ดาวอาทิตย์นะในเรือนของการเงินของชาวลัคนาราศีมังกร ก็จะทำให้คุณเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการจับจ่ายใช้สอยที่มันมือมากไปหน่อยนะเขาเรียกว่าจะใช้เงินเยอะคือเขาเรียกว่าใช้เงินเหมือนกับคุณจะขาดสติ ห้ามใจอะไรไม่ค่อยอยู่เจออะไรก็อยากซื้อไปหมดนะคะหรือธรรมดาเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าชาวมังกรเนี่ยในเรื่องราวของการเงินเนี่ยคุณจะเป๊ะปังมากจะคิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลเป็นตรรกะ บวกลบคูณหารมากเลยแต่พอช่วงนี้พอหลังจากราหูย้ายออกไปแล้วเนี่ยทำให้ความเป็นตรรกะความเป็นเหตุผลของคุณร้ายอย่างก็จะผ่านน้อยลงแล้วด้วยอิทธิพลของดวงดาวด้วยเลยทำให้คุณอาจจะใช้เงินมันมือใครก็ตามแต่ที่ไม่เคยแพ้ของเซลล์หรือห้ามกิเลสตัวเองได้เวลาเจอของเซลล์เนี่ยแต่ในเดือนนี้คุณอาจจะห้ามไม่อยู่อาจจะช็อปกันหน่ำ summer ช็อปเลยช็อปกระจายนะคะแต่ ก็ยังโชคดีนะคะว่าเดือนนี้เนี่ยถึงคุณจะช็อปเยอะแต่ก็จะมีรายรับเข้ามาตลอดเขาเรียกได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปได้มาใช้ไป แต่สังเกตตัวเองดีๆมันอาจจะหมดไปกับเรื่องที่ไม่ค่อยเป็นเรื่องเท่าไหร่นะคะหมดไปจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บ บางคนก็อาจจะใช้เงินบำบัดความเครียดนะบำบัดความเหงาบำบัดความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นเอาเงินไปกินไปเที่ยวอะไรไปเรื่อยเปื่อยดังนั้นเดือนนี้ถ้าคนรู้สึกว่ากลัวเงินรั่วไหลนะคะก็อาจจะแนะนำให้เหมือนกับว่าออมเป็นของใหญ่ไปเลยเช่นซื้อของมูลค่าแพงๆเช่นอาจจะบางคนอาจจะเอาเงินไปเขาเรียกว่าไปไหนๆอยากจะเปลี่ยนรถอยู่แล้วก็ไปดาวน์รถคันใหม่เลยอะไรประมาณนี้หรือว่าถ้าคุณจะมีอะไรที่ต้องเสียอะไรที่เป็นเหตุใหญ่ๆเช่นบ้านจะต้องซ่อมแล้วแต่ก็ผ่อนผันมาตั้งนานแต่ไม่ได้ทำทันทีอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณไปทำตรงนี้ก็ได้นะหรืออาจจะออมเป็นเก็บเป็นของมีค่าใหญ่ๆไปเลยซึ่งก็จะอาจจะได้ดีสักกว่านะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าดวงการเงินโดยภาพรวมก็ยังถือว่ามีมาใช้ไปมีมาใช้ไปได้อย่างดีนะ ทีนี้ สำหรับในเรื่องราวของการงานต้องบอกเรื่องราวของการงานนะคะโดยภาพรวมแล้วดวงการงานทิศทางการงานของชาวลัคนาราศีมังกรโดยองค์รวมทั้งหมด เขาเรียกว่าไปในทิศทางที่ควรจะเป็นนะ ใครก็ตามแต่ก่อนหน้านี้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะหรือเจ้าของ ทำการค้าการขายอะไรที่คุณวางแผนอะไรแล้วแต่มาตั้งแต่นานแล้วคือทุกอย่างจะไปในทิศทางที่จะต้องดำเนินกันต่อไปนะคะแต่หลายๆท่านในเดือนนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับมีเขาเรียกว่ามีความคิดอะไรใหม่ๆนะเช่นอยากจะแตกยอดทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือบางคนก็มีความคิดที่อยากจะขยับขยายธุรกิจหรือบางคนก็อยากจะทำธุรกิจอะไรเสริมคือเหมือนกับอยากจะหาอะไรใหม่ๆเข้ามาให้กับตัวเอง หลายหลายคนก็อยากจะไปเรียนไปศึกษาอะไรเพิ่มไปเข้าคอร์สอบรมหรือไปเรียนอะไรเพิ่มเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองแต่ถือว่านะคะถ้าคุณจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องราวจุ๊บจิ๊บแบบไม่มีสาระถ้าคุณจะต้องเอาไปลงทุนกับเรื่องราวแบบนี้ถือว่าทำได้เลยนะคือถ้าคนกลัวอย่างเงี้ยถ้าเอาเงินไปลงทุนทำอะไรเพิ่มหรือว่าคิดมานานแล้วอยากจะทำศึกษาหาข้อมูลมาดีแล้วคือจังหวะเวลานี้แหละค่ะที่อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการลงทุนเพิ่มหรือว่าหาอะไรเพิ่มให้กับตัวเองหรือยอมเสียเงินเพื่อไปเข้าคอร์สอบรมสัมมนาเพื่อต่อยอดอาชีพของตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นทีนี้เดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาวัยเรียนหรือวัยคนทำงานมันจะมีดวงแห่งการศึกษาต่อเรียนต่อนะหรือดวงแห่งการสมัครสอบแข่งขันอะไรเพิ่มหรือหาความก้าวหน้าอะไรเพิ่มให้กับตัวเองเป็นช่วงเวลาดีๆที่ทำได้เลยค่ะจังหวะเวลานี้แหละค่ะ ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะเป็นตัวแทนนายหน้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจางานคนกลางติดต่อช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะพบช่องทางที่ดีพบ connection ที่ดีพบช่วงเวลาที่ดีนะเป็นจะส่งผลกับการงานของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวมังกรเนี่ยทุกอย่างงานเหมือนที่บอกไปในทิศทางที่ควรจะเป็นแต่มันไม่ได้กินหมูไงมันไม่ได้ง่ายไปหมดทุกอย่างก็ต้องผ่านการแข่งขันต่อสู้ พลิกกลเม็ดเคล็ดลับนะหรือหาอะไรใหม่ๆมาปรับปรุงธุรกิจคือเป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะมาเหนื่อยซึมเศร้าอะไรไม่ได้จะต้องเป็นเดือนหนึ่งที่คุณเขาเรียกว่าต้องหาอะไรใหม่ๆกลยุทธ์ใหม่ๆเข้ามาตลอดถึงอาจจะมีคู่แข่งหรืออะไรบ้างให้คุณคิดซะว่าหรือมีความกดดันคือบางคนทำงานประจำเนี่ยอาจจะไม่ได้มีคู่แข่งอะไรแต่อาจจะเป็นกดดันกับผู้คนกดดันเรื่องงานให้ถือซะว่าเป็นเรื่องปกติของการงานคือเดือนนี้จะมีพลังแบบนี้มันต้องแบบคุณต้องสู้คุณต้องเหนื่อยคุณต้องลุยอ่ะนะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะแต่คุณทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ในทิศทางที่ดีค่ะ เดือนนี้นะคะภาพรวมคุณจะได้รับการตอบรับจากผู้คนนะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้คนที่คุณไปคบหาพบหาเจ้านายคุณหรือแม้กระทั่งลูกน้องบริวารนะเป็นเดือนหนึ่งที่ยังได้รับการตอบรับที่ดียังได้เขาเรียกว่าได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูแต่จะต้องเป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะต้องไม่อีโก้เยอะไม่โชว์ proud คือ power ของตัวเองนะหรือไม่เขาเรียกว่าคือด้วยความที่บางครั้งเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าสังเกตช่วงที่ผ่านตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยการงานของคุณจะเข้าที่เข้าทางบางคนอยู่ในจุดที่เหมือนกับว่าเรารู้สึกมีพลังเยอะอะดังนั้นเดือนนี้นะคะจะต้องเป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะต้องเหมือนกับว่า พยายามไม่อีโก้ตัวเองนะให้มันเหมือนไม่อีโก้ใส่กับคนอื่นๆนะคะแล้วก็พยายามทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้หรือถ้าคุณเป็นเจ้านายคนเป็นเจ้าของทำธุรกิจมีลูกน้องมีบริวารก็อาจจะต้องเป็นเดือนหนึ่งที่ปกครองด้วยพระคุณมากกว่าพระเดชอันนี้จะทำให้งานของคุณทุกอย่างลื่นไหลไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะเหมือนที่เก๋บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะต้องพยายามผูกมิตรมากกว่าสร้างศัตรูนะแล้วก็จะคิดอะไรก็แล้วแต่ให้เป็นตรรกะเป็นเหตุเป็นผล ใครก็ตามแต่ก่อนหน้านี้นะคะกินแหนงแคลงใจไม่สบายใจกับเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหาอะไรจุกจิกกวนใจนะรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมากดดันคุณมาทำให้คุณรู้สึกว่า แหมอยากจะเข้าไปปะทะเหลือเกินขอให้เดือนนี้ทุกอย่างให้เวลาจะเป็นคนจัดการไปนะคะแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปเองขอให้เพียงคุณปล่อยผ่านนะมองเป็นบวกเอาไว้ให้อภัยและปล่อยวางหลายอย่างปัญหาจะคลี่คลายไปได้ค่ะอย่าใช้ตาต่อตาฟันต่อฟันไม่เหมาะในเดือนนี้นะคะ ทีนี้สำหรับเรื่องราวของสุขภาพนะคะต้องบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะหันมาดูแลตัวเองอย่างดีทุกคนจะดูแลตัวเองดีมากใครก็ตามแต่จะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวที่อ้วนมาก่อนเดือนนี้คุณจะกลับมาดูแลตัวเองสลิมขึ้นมาทันที นะคือเขาเรียกหันกลับมาดูแลตัวเองโดยที่อาจจะไม่ต้องไปพบแพทย์เลยคือใครอาจจะมีไขมันขึ้นความดันขึ้นมาก่อนนิดๆหน่อยๆแต่คุณจะสามารถพยายามจัดการออกกำลังกายจนทุกอย่างกลับมาดีได้ หรือใครก็ตามแต่ที่มีปัญหาสุขภาพมาก่อนหน้านี้นะคะในช่วงเวลานี้คุณจะได้พบหมอที่ดีการรักษาที่ถูกทางทำให้อาการเจ็บป่วยของคุณโดยภาพรวมจะบรรเทาเบาคลายไปได้นะคะ ทีนี้ขอโปรยหัวไว้ในเรื่องราวของความรักนะต้องบอกเรื่องราวของความรักเนี่ยเดือนนี้มันจะมีบรรยากาศที่ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีรูปแบบของอะไรเก่าๆนะคนเก่าๆบรรยากาศเก่าๆย้อนกลับมา อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้นะคะที่จะกลับมาในเดือนนี้ถ้าใครรอใครอยู่นะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ประจำเดือนมีนาคม 2562 นะคะ เดือนนี้ขอฝากไว้นิดนึงนะ จะต้องเป็นเดือนหนึ่งที่เก๋ขอใช้เรียกว่าเป็นเดือนแห่งสติ ชาวมังกรท่านไหนนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวช่วงนี้ตัวเองมีเหตุการณ์กระทบใจให้ตัวเองขึ้นง่าย หรือร้อนรุ่มง่าย ขอให้คุณพยายามปล่อยผ่านปล่อยวาง อาจจะสวดมนต์นะ แผ่เมตตาเยอะๆ ให้กับคนที่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยสบายใจให้กันน่ะ จะได้คลายกันไปนะคะ หรือใครก่อนหน้านี้เคยปฏิบัติ เคยสวดมนต์ เคยไหว้พระ แล้วก็หยุดไปเพราะด้วยเรื่องราวของการงาน หรือด้วยอารมณ์ที่ไม่ได้ ขอให้หันกลับมาทำนะคะ หรือว่าใครรู้สึกแต่หลายๆท่านเดือนนี้จะมีบรรยากาศบางคนนะ รู้สึกว่าได้อาจจะมีการเดินทางไปปฏิบัติธรรม ไปแสวงบุญนะคะ หรือไปไหว้พระสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต่อยอดให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่า มีออร่าและมีพลังที่สว่างไสวมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ใครนะคะถ้ายังไม่เคยได้ทำสมาธิเลยนะ ก็ถ้าจะรู้สึกช่วงไหนจิตใจร้อนรุ่มเนี่ย อันนี้เราก็สามารถฝึกง่ายๆนะ โดยลองอยู่กับลมหายใจตามลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออกดูลมหายใจ อันนี้ก็เป็นการฝึกสมาธิได้แบบหนึ่งนะคะ จะทำให้คุณเย็นลงช้า คืออาการข้างในใจเราจะได้คลายนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องราวอะไรอยู่ ลองฝึกตรงนี้ดูสิคะ บางอย่างจะได้ปล่อยผ่านไปได้นะก็นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบฝากแชร์คลิปของเก๋ด้วยค่ะสำหรับท่านที่มาดูใหม่นะคะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ